What the fuck lifeboat เฮียโอ้โห เย็ดแมม โอ้โห lifeboat you know นี่หรือ lifeboat โอ้อย่างแจม สวยสาดอะไรอ่ะ ทำไมมันมี ทำไมมันมีตัวเราด้วย โอ้ cobblestone ทำไมมันมีตัวเราด้วยอ่ะ นี่ตัวใครเนี่ย แล้วไม่มีตัวเราด้วยอ่ะ ตัวเรามีตั้งหลายตัว อุ้ย ตรงนู้นมีตัวเราเต็มเลย อู้ว้าวว้าวว้าวแล้วนี่เขาทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ ไม่เข้าใจ อู้ lifeboat lifeboat ตรงนี้มันเป็นบั๊กแน่เลยอะที่มันมีตัวเราอะผมว่าน่ามันน่าจะเป็นบั๊ก แล้วทำไมเกมมันกระตุกเนี่ย Yes man what the fuck lifeboat ตรงนี้มันมีอะไรอะ <coughs> มันมีอะไรด้วยอะ ลองเดินไปดูนะครับ อู้มันเป็นทางนี่หว่า นี่อะไรอะ Welcome the the list อู้มันคืออะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้มี เอ็น พี ซี ด้วย ตีตี ไปไป ไม่มีทางด้วยอะ ลองเดินไปที่ลองเดินไปดู อะไรอะ อะไรคือเจ้าตัวนี้อะ อันนี้มัน ผมนึกว่า เอ็น พี ซี เดี๋ยว งงงงงงอู้เฮ้ย มันสวยขึ้นเยอะเลยนะ ผมรู้แค่ว่ามาอัปเดตนะครับ แต่ยังไม่ได้ดูของใครเลยว่ามาอัปเดตไปตรงไหน นะฮะ นี่มันอะไรอะ เฮ้ย ทำไมมีคนอยู่ข้างล่างด้วยอะ มันมีทางเข้าเหรอ ไม่มีนี่หว่า เข้าทางไหนวะเนี่ย มันมีทางเข้าเหรอ นี่ไงทางเข้า อ๋อ นี่ไง แล้วไหนทางลงอ่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ย มีคนอยู่ข้างล่างด้วยวะ เฮ้ย เท่ Welcome to อะไรอะ Comfort Zone อ๋อ ตีได้ไหม เฮ้ย ไม่มีทางลงด้วย ทำไมเมื่อกี้เราเห็นเขาขุดลงเราก็ต้องขุดลงบ้างนะครับ เฮ้ย มึงยืนบังอ่ะ พ่อมึงเหรอ นะฮะ ใช้ลมณ์แล้วตอนนี้ใช้ลมหัวร้อน หัวร้อน เขาเรียกหัวร้อน หัวร้อนแคสเกมมิ่ง <laughs> นะฮะ เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ ฮัลโหล ที่มืด สวัสดี เราเองนะ เฮ้ย ไอเย็ดแม่มนะครับ แล้วกูจะขึ้นลงไปยังไง โอ้ แล้วขึ้นยังไงทับสปาขึ้นไปเหรอ เฮ้ย ร่วง ร่วง เอ้ย มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว ออกเข้าใหม่ก็ได้วะ ยังดูไม่หมดเลย ตายชีวิต ชีวิตรันทด เป็นหวัดด้วย โอเฟ ไหนมาซูซี โอ้คนอัดกันเต็มเลย นะฮะ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆรายชื่อคนเหรอ อ๋อ จะมีบั๊กใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเห็นว่ามันเป็นตัวเรา ตรงนี้มีอะไรวะ เหมือนหอนี่แหละ ไอ หอสังเกตการ ผมเล่นใน เอส ซี ห้าห้า นะครับ ไม่ได้ เอส ซี แปดหก หรืออะไร เอส ซี ห้าห้า โอ้ทางขึ้นมันยาก มันขึ้นยากอะ ขึ้นยากขึ้นเย็น ตายเข้ามาทำไม อ๋อ อู้ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ โอเค
ทำไมไม่พูดทำมันแปลกๆอ่ะ
บ๊ายบายนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ รีวิว Lifeboat เวอร์ชันใหม่เนาะ โอเค บ๊ายบายครับ
โอเค